ทักกราบสวัสดีงามๆจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเฮ็ดข้าวปุ้นจ้าตำเครื่องกันจ้า ป้าทัชสิมากินแซ่บกินนัวให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตำมันเครื่องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง อืม มาเฮือนเอื้อยเพิ่นจ้า อ่ะตักลงมาจ้าตำกันจ้าอืม ตามเครื่องจ้ะพี่น้องแล้วเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดแบบปลาๆให้จ้ะอืม อัน ให้เห็นผู้เดียวเด้อจ้ะเดี๋ยวสิลักทายเขาเจ้าจ้ะพี่น้องเขาเจ้าบ่อยากออกกล้องนำข่อยข่อยสิลักทายให้เบิ่งเด้อจ้ะเขาเจ้าบ่งามคือข่อยดอกจ้ะเออ ข่อยงามก็โมมื้อนี้จ้ะพี่น้อง อืม นี่อันนี้ป้าลูกชายไว้โอ้ยลูกชายจะว่าสิให้หาแม่อยู่ป่านนี้ อืมลูกชายข่อยก็ได้ เลี้ยงแล้วก็แพงนะพี่น้องเนาะอืม แล้วหัวขวนข่อยจ้ะเออเอื้อยอันนี้แล้วเต็มอยู่บ่เนาะ ตำแล้วก็สิเอาไปใส่ทางพุ่นจ้ะพี่น้องอืมเอื้อยแล้วแกะปลาอยู่พุ่น ทางผู้หนึ่งก็เขียนคิ้วอยู่ว่าจ้ะทางผู้จ้ะอืมทางนี้ก็แกะปลาซอยกันจ้ะทางพี่แห่งงามจ้ะกำลังตักปลาอยู่จ้ะอืม อืม ทางคุณก็เขียนคิ้วได้พี่น้องเอ้ยมาเฮือนเพิ่นว่าจังสวยเพิ่นเว้าค่ะเออ เออ
ที่ว่าที่ว่าที่ที่ว่าเขาแบบสิเลิกแล้วก็สิเป็นเบาอยู่ผู้เดียว
ว่าอยู่ผู้เดียววะ
เออ
ผู้ใด
เพิ่นละว่า
มึงอะแล้ว
จะเบิ่งข่อยอยู่ว่าในช่อง YouTube
เออ
เห็นอยู่บะ
เห็น
บะ
เพิ่นบอกว่าผัวเพิ่นน่ะ
ยังกล้องมาด้วยนี่
ถ้าเธอไม่ไม่หยุดทำฉันจะเลิกกับเธอว่าฉันเพิ่นว่าผัวเพิ่นว่าให้เพิ่น
อันนี้ <laughs> แล้วงามเดี๋ยวเอื้อยอันนี้ค่ะแต่เฮ็ดหยังอันเอื้อยอันนี้อืมพี่น้องต่ำอืม
ยังยังกล้องใส่หมูได้ปะดิ
อืม
โอ้ยเนาะมีเบิด
ตำเป็นป่านิ่นได้จ้ะเอื้อยเราอยากกินเราเป็นแก้วจ้ะเอื้อยเราขาว อืมขาว
พูดไป
จะเกียวเกียวเกียวโขกอ่ะ
อืม
เออ โง่ไล่
ทางหลังต้องซ่องดอกเขางามนะจ๊ะ จิงำข่อย บ่หกแล้ว
อย่าหก เออ
ขั้นต่ำทั้งเต้นพี่น้องหมอลำซิ่งเดี๋ยวเขาจะพาเจ้าไปเต้นหมอลำซิ่ง
ทำไงนะหมอลำซิ่ง
เล็กน้อยหลายหลาย
ข่อยบ่น้องพี่น้องเออเขาบ่ได้เมาดอกเขาเมาดิบอืมเมาได้เบิดข่อยทุกสถานการณ์พยันโทรศัพท์เธอระเบิดได้ตุสนะไว้ครับ
มันร้อนใช่ไหม
อืม อันจักสิกินหยังจังสิจ่อยพี่น้องเอากินหยังก็แซ่บก็นัวข่อยค่ะ
ออมปอย ออม ออมแอม ไปนั่งเก้าอี้สีน้ำตาลก็ได้ลูกนั่งพิงตรงนั้นนะลูก นั่งเอเลยอ่ะ
ยายบอกบ่มีไผอ้วนตายดอก
สะอ่อนซุเธอแต่ลูกผู้สาว สะอ่อนเขาเจ้าแต่ลูกผู้สาวจ้ะ พี่หนุ่ยก็ได้ผู้หนึงพี่ดวงก็ได้ตุ้มก็ได้
อุ้ย โตหาบ่เอาอีกเลย
เนี่ยสะอันเขาเว้าสิว่าพื้นผัวให้ฟังเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เขาเว้าผัวข่อยค่ะเออข่อย
ปิดเอาบ้านนี่
ยัง
เอาเถอะ คนละว่าพื้นปัวออกสื่อ
บ่ มันเป็นไปสังพี่อันเวลาอยู่ผู้เดียวก็เว้ากับพี่น้องแบบนี้ละหนุ่ยอืมอืมข่อยค่ะนี่ละเพื่อนข่อย อันข่อยแม่นข่อยฮู้ว่าผัวข่อยเฮ็ดหมันค่ะข่อยสิบ่เอาลาวข่อยเว้าค่ะเพิ่นละตกใจมื้อนั้นข่อยเว้าให้ฟังพี่ดวงแนวนี้ล่ะ
อืม
อันนี้นี่บ่เพิ่นว่าเออคันฉันฮู้ว่าเธอเฮ็ดหมันฉันบ่เอาเธอคักๆข่อยเว้าค่ะ
เออ
อืม
ว่าตรงๆเลยดิบ่
อืม
เราว่าไหน
ข่อยอยากได้ลูกเฮ้ย แล้วเราว่า ทุเรศนาวแล้วว่ามันสายไปแล้วแล้วว่าฮะอืมข่อยบ่ได้เก่งภาษาเนาะพี่ดวงนี่
เอาเหรอ อืม
ข่อยก็บ่รู้หั้นนะอืม
แต่ที่จริงถ้าเกิดตัวบ่อันนั้นก็สิเพิ่นถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดอาจสิมีเดะเนาะ
เออคันอยากได้ลูกผู้หนึงหัดเว้าค่ะ
แม่นแม่นถ้าไม่ทำนะ
อืมเว้าพื้นผัวพี่น้องเอ้ย
หนึ่งโบราณจากโมง
โอ้มึงก็ไม่ได้ยินเสียงว่ะฮะคนละว้าว
เออเริ่มแล้วบ่เนี่ย
เออ
เอา เขาเริ่มไปได้เฮ้ยหมอลำ
พวกเราทำหมอลำจากโมงเขาละ
เอาก็กินแล้วก็เริ่มไปกว่า
บ่เฮ็ดแล้ว
โอ้ยลงไปดูก็ได้
เฮ็ดแล้วยังบ่ต้องกินก็ได้บ่ทันหิวเออเรากลับ
ยังอิ่มอยู่มึงมึงหิว
เอาเอื้อยชวนซินี่
มาเรา
มึงก็กินเลย
ใช่
ไอ้ท่านมันหิวแล้วใช่ไหม
โอ้ข่อยยังอิ่มอยู่ พี่น้องข่อยสิซ้อมเต้นไปก่อนจ้ะไปฮอดผู้ก็ก็บรรเลงเลยจ้ะใส่หมอลำ
เขาเขาเขาเจ้าเอาตั้งอยู่ไสนี่
วัดเลยพี่ดวงกลางบัดเลยพี่ดวง
อ๋อเอาไอ้ที่ที่ติดกับ
มันสิเหยเจ้าอย่างงามมันสิเหย
ไม่เอาติดแบบว่าเพื่อไม่ให้หนังตามันตก
แต่ว่า ป้าติดติดของคนตานะเฮ้ย
คนตาไม่ได้ติดพลว้าว
บ่ติดหยัง ติดหยัง
ติดอันนี้ไงไอ้ตู้มันยังติดเลยไอ้
ติด
บ่
ติดบั้ง
ตู้มันติด
ไม่
ติด
มันติด
ได้ติด
บั้งตา
ติดบ้างไม่ติดบ้าง
มันติดคือกูเนี่ยไอ้ตู้ก็ได้เบิ่งหาดูเบิ่งมาแล้วแม่ฮะ
ติดหยังหน่อย ใช่
ไอ้ตู้ติดไหมวันนี้น่ะเอาเหรอ
เขาเจ้าหันลูกสองลูกสามแต่งหน้าเฮ็ดไปสร้างเนาะพี่น้อง
เอา ผู้หญิงอย่าหยุดสวยเลยใช่ไหม
ป้า
ไม่สวยก็หยุดเถอะ
เพิ่งได้ เพิ่งได้ยินพี่ดวงมาเทื่อแรกเลยเนี่ย ผู้หญิงจิตสวย
อืมเนาะ
เนาะเดี๋ยวสิพาเราไปทำตา
อืม อืม
พี่ดวงเราซุ่มเงียบเด้อ
เออ อัน
มึงบ่ฮู้ว่าเราสิไปเฮ็ดตาเด้อ
อืม ข้อยเลยคิดว่าเจ้าเป็นแบบโบราณนะพี่ดวงที่แท้เจ้าโอ้สุดยอดเลย
บ่ซั่นเราสิไปเบิ่งบ่ว่า
แล้วสิฮู้ในเฟซนะว่าพื้นเอื้อยได้อบัดนี้
ผู้ใดเข้าไป บ่ซั่นเราสิเข้าไปเบิ่งว่าผู้ใดส่องเฟซเรา
อืม
ธุระนะเนาะ
พูดน่ะพี่ดวงพูน
พี่หนุ่ยใส่อันนั้นไหม
ฮะ
พริกแกงเจ้าน่ะเอามาใส่ตำใส่ด้วยไหมพี่ทัศน์เอามาตำใส่นั่นอยู่
อยู่ไส
เอ้า
พริกแกง
มึงคือบ่บอกกูลืมแหละ
เฮ้ยก็มาตำใส่ตอนนี้ตอนที่เราจะเอาลงได้
เออใช่ใช่
อยู่ไส
พริกแกง
อันนี้ปลาทู
ใส่หัวได้บ่ใส่หัว
ไม่อยู่ในบ้าน
บ่
อ๋อถ้าตัวคือบ่ตำปลาปลาก่อนมันบ่เละบ่
ปลาได้เอื้อย
ให้มันเป็นเนื้อบ่โอ้
เออบ่ให้มันเละคักเด้อเอื้อย
ตำปลาจั่งใดให้มันเป็นเนื้อเนาะบัด
อืม บ่ว่าอั่นบ่ให้มันเละแห้งหั้นนะตุมันไปใส่น้ำมันก็ละลายเองเอื้อย
นี่เออนะพี่ดวงเราบ่
เอาบ่ พี่สิ
บ่แม่น
กินตอนคือเฮาเราเรากินแต่น้ำ
เออพี่กิน
บ่
เราบ่มากินตอน
พี่กิน พี่กินแต่น้ำใส ๆ มันดอก
เรากินแต่น้ำอีหลีเฮาไปมากินตอน
อะไรนี่ เออ
พี่ดุย
อาจจะคือกินแบบนั้น
ก็กินแบบนี้
บ่แล้วเราเป็นคนแบบว่าอั่นเซนซิทิฟได้เอื้อยหาแต่เราเพราะเรางาม
ฮะ
โอ้ เกี่ยวหยังกัน
ไม่ใส่
อีเตี้ยบ่คือบ่คือเจ้า
ไม่เอามาลองอันนั้นก็ได้
อืม
เอ้ยมื้อแรกนี่บ่สิโทรหาอีเตี้ย
มามาจะลองตักใส่สักนิด
อืม
เตี้ยพี่ดวงมาพื้นมึงก็สิว่ากัน <laughs>
เดี๋ยวสิไปหน่อย
แต่มันอยู่คือสิน้องเนาะพี่น้องเอ้ยมีข้าวปุ้น
ตุหลงอันนี้มันพริกแกงส้ม
มันอยากขายของ
อืม
ตอนนี้บ่แม่นเขาสิมางานทาสนี่บ่ทัน
บ่
อืม
เออคันมาก็เห็นมันแล้ว
งานงานทาสวัน งานทาสวันนี้เท่าใดนะ
มันม่วนเด้มันเว้าอีเตี้ยเว้า
วันที่เท่าใดวะ
โอ้ลืมเอาใส่ลงตาย
โอ๊ย ม่วนมันก็เมื่อยหั้นแหละ ก็
มันขายดีเลยพี่ดวงทอดอัน
เฮ็ดหยังมันสิบ่เมื่อยเนาะสู
เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแซ่บได้ล่ะผัวหันก็ว่าแซ่บมัน
อืม
ไป
นั่น
อืม
ไป
เออ ของมันแซ่บอยู่
อืมแซ่บ
นั่งกินเลย
สะอาดนำดูดีนำหั้นนะผู้อื่นเพิ่นเอื้อกเหือยอยู่เขาเลยว่าเป็นตะคักนะเตี้ยมึงมาแล้วแม่เพิ่นว่า
อืม แต่ว่านั่นแหละต้นทุนมันก็สูงแหล้วอัน
อันนั้นคืออะไร
อืม
นั้น
อันนั้นคือน้ำพริกแกงส้ม
ผัวเพิ่นก็ไปนำกันบ่เอื้อย
บ่ อยู่บ้านเลี้ยงวัว เอ๊ย เลี้ยงควาย
อะไรเนี่ย
อยู่ซื่อเลี้ยงควาย
แล้วก็เซาเฮ็ดงานล่ะ
เซาแล้ว
อันนี้น้ำพริกแกงส้มแต่เย็ดจะหยิบมาแล้ว
สุด
นู่น
โอ้ย
กูเอาไปให้มึงอยู่มึงจะมาอยู่นะ
เขาเอางานมาออกแล้วตู้เอ้ยอือเราบ่อยากออกก็ย้านเราดอกเฮางามอือ
บอกนะมึงกินลืมกับย่าง <laughs> หรอก
โอ๊ย
ปาเปิดฟ้าให้จากรุดดมนี่ตู้ดมดม
อู้หอมมาก
อันพี่เพ
นั่นแหละ
เลยอ่ะ
นพี่เพนเอามาให้บ่หน่อย
ส่งมาให้
อิหยังอันนี้
น้ำพริกแกงส้ม
โอ้
อ๋อ
ยัดมาทั้งกระปุกเลย
อ๋อ อันนี้แกงส้มเหรอ
ใส่ตู้เย็นน่ะบ่ ใส่ตู้เย็นไว้
ยัดใส่ฝากมาทั้งกระปุกแบบนี้
พี่เฮ็ดบ่เป็นเดะไอ้แกงส้ม
ผูกคนละแจ
ว่าอยากโตนผู้เหรอได้นี่
ฮะ
อยากโตนผู้
เป็นว่าหยัง
เอาเพลงบ่
อยากมีกิน
มันส้มเหรอมันหมดอายุเหรอ
บ่ได้มุกข่อยเลยเพลงโตนผู้
นั่นเขาเพลงตัว เออ พี่ว่าพี่เข้าใจถูกอยู่นะ
หมอลำอ่ะทัด
เออ <laughs> เออเออ
หมอลำ
พาไปโตนผู้
สัก เออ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 เร็ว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 
ไอ
กำลังแจ๊ะอยู่ไม่
ฉัน
มีแล้วบ่แนวแก่
ไม่มันกำลังแจ๊ะพี่แกงว่า
ยัง
เออพี่ว่าพี่ก็เข้าใจอยู่นะ
โตนภูก็เลยงง
แต่ว่าทำไมแบบ เออหรือว่ากูเข้าใจผิดวะจั่งซี้นะ
แกะไปแกะมาก็ไปโตนผู้
โตนภูกูหมู่ก็งงนำมึงแล้วบัดนี้
เออ พี่ก็เคยได้ยินอยู่โตนภู
โอ้
ตู้มึงอย่าเห็นเฮียจะได้
อย่ามันถือพี่ดวง
เออ
โอ๊ย เสียดายเนื้อปลา
หอมไหมหอมไหม
หอมมากเลยอ่ะ
หอม กันในบ้านโตนผู้ดู
ตู้มาพี่ดวงดมนู้นน้ำพริกมันเหมือนของสกลนครไหมมาดูสิ
ฮะ ของสกลนครไม่ใช่
บอของราชบุรี
เฮ็ดอีหวานอยู่บ่ซุมื้อ
เห็นขึ้นมาบ่ได้ดอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นมา
บ่
บ่ได้ได้
เฮ็ดเป็นคือๆได้กูกำลังสิไป
มันเครื่องแกงมันเนาะ
บาพื้นหมู่เด้อ
เครื่องแกงมัน เหมือน เดี๋ยวนะ
วาดมึงอะตัวโมว่าสิมาบ่มาบ่พื้นเพื่อนพี่น้องเอ้ยอืม
เหมือนเหมือนพะแนงเลยเนาะ
มันหอม
โอ๊ย ก็สิออกจากบ้านได้บัดเนี่ย
เนาะเพิ่นไปผัวเพิ่นบ่ไปนำใด
อุ้ยเรา อะไรเลย
ผัวเพิ่นหั้นสิมามักโมเมียอืมมีโมเมียงามมึงแฮ่งสำคัญเพิ่นว่า
บอกบอกพืชออกอากาศแบบนี้หมายความว่าจั่งใด
มันบ่ได้เครียดนะ บ่เครียดกะยาบ่สิโลดเครียดกะยา
พ่อละเอื้อยมันอยู่ค่ะ
โอ๊ย มาตัวกินก้างบ่หนุย
หนุยยายาเอาหนุยมันสิบาป
กินกิน แต่ว่า